เขาบอกว่าการที่เราเห็นข่าวแล้วเรามีอารมณ์ไปกับข่าวข่าวต่างๆหรือแม้แต่ว่าอารมณ์ร่วมถึงแม้กับกระทั่งพิมพ์ว่าไปในข่าวอย่างเงี้ย
ไม่ดีฮะ
เราอ่ะ ไม่ดีใช่ไหม
หลวงปู่ให้แผล
อืม
เองรู้ได้ข่าวแต่แต่เองคิดเป็นบวกอย่าไปคิดเป็นลบ
มองยังไงก็ได้ให้มันเป็นเรื่องที่ดี
ถูกต้องฮะ
ครับ
เองอยู่ เองอยู่ในโลกเนี่ยเองเองไม่ได้ยินไม่ได้นั่นรับรู้อะไรเลยเป็นเป็นเป็นไม่ได้หรอก
ครับ
นอกจากเองอยู่วิเวก อยู่คนเดียว มามาข้างหน้าดิเนี่ยข้างหน้าเนี่ยว่าง
ครับ อืม
ตามมาจากกระบิน
<laughs>
มันเพิ่งบินมา
ฮะ
บินมาบินเลยนะเนี่ยหรือเรานี่บินเร็วหน่อย มันบินช้าเพราะรถมันเล็ก
<laughs> เพราะถ้าเกิดอะไรที่เราเห็นแล้วมันไม่ดีเนี่ยถ้าเรายังคิดดีไม่ได้เราก็ เบาข้ามมันไป
ถูก
ฮะ อืม
ใช้ชีวิตเป็นบวกหลวงปู่ท่านบอก
ครับ
พยายามใช้ชีวิตเป็นบวกทางตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียง
อืม
เมื่อก่อนเรามีลบลบบวกบวก พอเราเริ่มสวดมนต์ภาวนาเริ่มแผ่เริ่มพิจารณาเนี่ย
ครับ
มันจะเริ่มบวก
อืม
ทีนี้เริ่มบวกในจิตมันก็เริ่ม พัฒนา จิตมันเริ่มเปิด เปิดไปอยู่ที่จักรพรรดิอยู่ที่ไตรสรณาคมอยู่หลวงปู่
ครับ
อยู่กับพรหมวิหารทีนี้จิตมันก็จะสว่างตลอด
อ๋อ
ไปไหนมันก็จะเป็นผู้ที่มีประโยชน์กับโลกวิญญาณโดยเฉพาะ
ครับ
เฉพาะเลยวิญญาณเนี่ย
อ๋อ
แน่นอนนะล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ จากมนุษย์ที่เกี่ยวข้องพันเกี่ยวพันกัน
ครับ
มนุษย์ที่ไม่เกี่ยวเนี่ยเขามองเราเฉยๆมนุษย์ที่เกี่ยวเนี่ยพอเขาเห็นเขาเนี่ยเขาจะมีความสุข
อื ม
บางคนมีความทุกข์เนี่ย เขาจะมีน้ำตาไหลน้ำลายยืดอะไรประมาณ
เห็นเราแล้วร้องไห้ฮะ
ถูกนะเพราะเขามีความทุกข์
ครับอืม
คลื่นมันไปเปลี่ยนคลื่นที่ไม่ดีให้เขา
มันไปกระทุ้งคลื่นเขาข้างใน
ใช่
อืม
เกิดเกิดจะฆ่าตัวตายเขาก็ไม่ทำแล้วไง
ครับ
ทีนี้สิ่งที่ดีก็โผล่ขึ้นมา คือมันเปลี่ยนคลื่นเขาได้อะ คลื่นมันเปลี่ยนทางตาหูจมูกลิ้นกายมันอยู่ที่เรา อธิษฐานเปลี่ยนให้เขาหรือ จิตอยู่กับพระ
อ๋อ
คือว่าคือว่าเปิดเครื่องไว้
ครับ
พอเขาเห็นเนี่ยมันก็พุ่งไปแล้ว
อืม
ดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจไง
ครับ
พอดวงตาเข้าตาครับมันก็เข้าใจ สิ่งที่ไม่ดีที่ที่เขานั่นอยู่มันก็หลบไปความความดีในอดีตที่เขามีมันก็พุ่งขึ้นมา
ครับ อืม
เขาอยากเห็นเราไหม
เห็นเราแล้วมีความสุขเขาก็อยากเห็น
เขาอยากเจอเราไหม
ก็อยากเจอ
ถูก เพราะเราสามารถจะเปลี่ยนให้เขาได้
โอ้โหอันนี้เหมือนเรา
ไม่ใช่เปลี่ยนธรรมดาด้วยกลับบ้านไปผัวด่ามันยังระลึกถึงเราเลย
ครับ ทำอะไรก็ระลึกถึงเราละ
ถูกพอระลึกถึงเราขึ้นจากเราก็ไปเลยไง
ฮะ ครับ
มันก็ไปเปลี่ยนทำให้เขาบรรเทาทุกข์นะทุกข์
อืม
บรรเทาทุกข์ได้เป็นระยะระยะ
ครับ
เวลาเขามีปัญหาในชีวิตเขาเนี่ยเวลาสุขเวลาเขามีทุกข์เนี่ยเขานึกถึงเราเนี่ย ความทุกข์มันหายไป
ครับ
แล้วพอเขา ไปสัมผัสมาอีกทุกข์อีก
ครับ
ก็นึกถึงเราอีก
อ่า
มันก็บรรเทาทุกข์ให้เขานั่นแหละ
ครับ เหมือนที่เมื่อก่อนหลวงตาต้องเที่ยวไปหาหลวงปู่ต้องโดดงานไป
ถูก
มันคือความคิดถึงหรือมันความรักหรือมันคืออะไรอะ
บอกไม่ถูกอะตุ๊
หรือ
มันไปมันไม่ไปไม่ได้
หรือโดนหลวงปู่สะกดไปแล้วนะฮะ
มันไม่เห็นไม่ได้
<laughs> ไม่เห็นไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้อะ มันกระวนกระวายอะ
กระวนกระวายใจ
ประมาณนั้นนะ
อยู่ใกล้หลวงปู่แล้วเป็นยังไงฮะหลวงตา
มันมีความสุขละตุ๊มองแล้วมันมีความสุขเราไม่คิดถึงเรื่องอะไรเลย
ครับ
ท่านก็จะอธิบายเรื่องวิญญาณเรื่องภพชาติเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องอะไรพวกนี้แหละ
ท่านนั่งอยู่ตรงกุฏิแล้วก็คุยกันอย่างเงี้ยฮะ
ไม่รู้ ใครถามอะไรท่านก็ตอบมานั่น
อ๋อ
ถาม ทุกเรื่องตอบทุกเรื่อง
ตอบหมด
เสียเสียใจอย่างเดียวว่าเมื่อก่อนเราถามไม่เป็น ถ้าเราถามเป็นเราจะถามว่าอนาคต สิบปีข้างหน้าเป็นยังไงหลวงปู่ยี่สิบเนี่ยเราเราจะถามแน่นอนเลย
โอ้โห
แต่เราคิดไม่ออก
<laughs>
เราไม่ได้ถาม ส่วนใหญ่จะฟัง
หลวงตาลง
คนที่เขาถาม
ครับ อืม ก่อนที่หลวงตาไปหาหลวงปู่เนี่ย คือ เอากิจวัตรประจำวันเลยหลวงปู่ท่านทำอะไรบ้างฮะ
ไม่ทำอะไรเลย นั่งอยู่งั้น ใครมาตั้งแต่ดินน้ำชาให้
ครับ
คนละขวดถ้วยแล้วก็กิน พอพอน้ำมันหมดหลวงตาก็ต้มต้มน้ำ
หลวงตาเป็นคนต้มน้ำชา
ใช่ถ้าหลวงตาไปนะ ถ้าหลวงตาไม่ไปคนอื่นก็ต้ม
อ๋อ
มันโอ้น้ำหม้อท่านพี่
<laughs>
ประมาณเนี้ย
ครับ
ต้มน้ำชากิน ท่านก็คุยเรื่องพวกนี้นะถ้าคุยเรื่องโลกท่านจะนอนสูบบุหรี่นะดู
ไม่ไม่ไม่ตอบเฉยเลยครับ
ลูกลูกศิษย์ไปหลายๆคนเขาจะคุยเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรเนี่ย ท่านนอนเฉยเลยฮะ ท่านนอนสูบบุหรี่เฉยแล้วไม่ฟัง
อ๋อ
พอท่านเขาคุยเรื่องธรรมะเนี่ยท่านจะลุกขึ้นมาเลย
ครับ
สังเกต
อืม
หลวงพ่อเนี่ยไม่ขึ้นโลกไม่เอาเลย
ครับ โอ้โห
แต่ท่านรู้หมดนะโลกนะ
ครับ
ท่านรู้ ถามท่านท่านก็บอก สัญญาญาติเราถามท่านท่านยังรู้เลยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ บอกเองก็ฝึกได้ท่านบอก สวดมนต์บ่อยๆเลยดิ
ครับ
เองก็เหมือนข้านั่นนะ ถ้าเองฝึกเองก็จะเหมือนข้านั่นนะถ้าเองไม่ฝึกเองก็ไปตามกรรมก็แล้วกัน ทุกคนทำได้ท่านบอก
อืม
ท่านยังบอกว่าเองเป็นมนุษย์หรือเปล่าล่ะ
ครับ
แล้วพระเจ้าทุกองค์มาจากมนุษย์ไหมล่ะ
อืม
เออท่านพูดคำนี้ก็ โอ้โห ค่อยๆทำกันแล้วกันหรอกท่านว่า
ครับ
ไหนๆเองก็เกิดแต่ตายอยู่แล้วล่ะค่อยๆทำไป ไม่ทำได้วันเดียวหรอกท่านบอก
ครับ รีบร้อนไม่ได้
ค่อยๆทำไป
ครับ
จะได้เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเวลามีทุกข์ก็จะได้ หาวิธีการพ้นทุกข์บรรเทาทุกข์
ครับ
เวลามีสุขเองจะได้ไม่ต้องติด
ครับ
เองก็ต้องฝึกต่ออยู่ดีท่านบอก
คือชาตินี้ถ้าฝึกจริงๆจะไม่เกิดก็ได้แต่ถ้าจะเกิดก็เกิดให้ดีๆหน่อย
ได้ ได้
อืม
กำหนดทิศทางได้
ครับ
ไม่ยากหรอก จะไปตื่นเต้นอะไรฮะ ทุกคนเกิดแล้วก็ตายหมดนะไม่เหลือหรอก จะไปเอาอะไรไปมีใครเอาอะไรไปได้ไหมล่ะ
ครับ อืม
เอาไปไม่ได้หรอกจะไปตื่นเต้นชาตินี้กูชาติหน้ากูก็ใหญ่กูนี่แหละ
ครับ
ท่านท่านสอนให้เป็นใหญ่อนาคต อย่าไปคิดใกล้ อย่าไปคิดชาติเดียวโอ้คิดเป็น ยาวไกลเลย พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี่จะสร้างบารมียังไงนู่นนะ องค์ข้างหน้าเป็นยังไง องค์ต่อไปเป็นยังไง
ครับ
โอ้โหเพลิน เรารู้สึกมันมีความสุขนะทุก หากเราคิดได้เราก็สุขไง
ครับ
คิดไม่ได้ก็ทุกข์ไง
อืม
ไม่เห็นยากตรงไหนเลย
ครับ
ก็มันคิดมันพิจารณามันแผ่มันสวดมัน วนเวียนวนเวียนอยู่แถวเนี้ย
ครับ เราอยู่กับความสุขเราคิดถึงเรื่องดีคิดถึงเรื่องบุญใจมันก็เป็นสุขปกติฮะ
ทุก
แต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่อย่างนั้นไม่ได้มันจะคิดถึงแต่เรื่องปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องความทุกข์เนี่ยอืม
เอออย่าไปติดวัตถุให้มากก็แล้วกัน บางคนเล่นทั้งวันทั้งคืนน่ะ
ครับ
นี่ประโยชน์อะไรนะ โลกนะระวังโลกก็แล้วกัน
โลก
โลกทางตาโลกทางความคิดโลกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะ
อืม
เดี๋ยวโรคซึมเศร้าก็จะรับประทานอีกนะ
มันเกิดจากอะไรครับหลวงตาที่หลวงตาพิจารณา
ทำทำเอง เกิดจากทำเองไม่ติดเองไง
ครับ
ไม่ไม่ได้ดังใจกูก็ซึมแล้วล่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อืมขอพ่อแม่ไม่ได้กูก็ซึมแล้วนะ แกล้งซึมพูดถึง
อ๋อ
เรียนไม่ทันเขาก็แกล้งซึมไปซึมไปซึมมาเลยซึมจริงๆเลย
จากซึมเล่น
เลยไปกินยาแก้ซึมเข้าไปนะ
ๆอ๋อ
ทำเองนะมนุษย์เนี่ย
ครับ
ต้องเป็นผู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
อืม
แล้วค่อยรู้ทีหลัง ไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ เอาเบิกบานกัน
ครับ
จิตเบิกบานแล้วจิตจะได้รู้
ครับ
แล้วจิตจะได้ตื่นทีหลังไงเออ
จะได้ตื่นอ่า
ตื่นเถิดชาวไทยอะนะ
ครับ
อย่ามัวหลับไหล
ตื่นมาด้วยความเบิกบาน
ใช่
งั้นตื่นมาทุกเช้าด้วยความทุกข์ก่อน
โอ้
โหลำบากนะฮะ
โห ลำบากแล้วนะ
ไม่อยากจะตื่นเลยบางคนแบบว่าพอตื่นมาปุ๊บมีแต่ปัญหารออยู่ข้างหน้าไปหมดอย่างเงี้ย
โอ้โห ไม่ตื่นก็ไม่ได้
จะไม่ต้องตื่นนะฮะอยากจะหลับต่อก็ไม่ได้อีกฮะ
ไม่ได้จ้ะ
จริงๆแล้วปัญหาเราต้องแก้ไขเราต้องหนีฮะ
ปัญหามันอยู่ที่เราหามาเองนะ
ฮะ
ปัญหามันมาจากตัณหาไงทุก
<laughs> ตัณหา
ที่เขาว่านั่นนะ
ครับ
ที่ครูบาอาจารย์ท่านว่านะ ปัญหามาจากตัณหาตัณหามาจากตาหันอะไรประมาณนั้นนะ
ตาหันไปเห็น
ใช่หันไปหันมา
ฮะ อ๋อ ที่ว่ากรรมมาทางตาหูจมูก
ใช่
แล้วก็ใจ
สวดมนต์นะอย่าไปขี้เกียจเลย ยันตุหนุ่มๆเนี่ย น่าสนใจแล้วพูดถึงในศาสตร์หลวงพ่อนะสนใจมากละ เพราะไม่มีใครไม่แก่หรอกนะ
ครับ
แก่แก่ทุกคนนะ แก่แล้วมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์เอง
เพราะยังไงก็ต้องแก่
แก่นะ
ครับ
ถ้าแก่มีประโยชน์นะมันมันก็มีประโยชน์นะลูก โดยฝึกฝึกเพื่อเป็นประโยชน์ในอนาคตนะ
อืม
ถ้างั้นหลวงตาคงไม่ไปฝึกมาจากหลวงปู่หรอกนะ
ครับ
เพราะท่านบอกเองก็ฝึกไว้มันมีประโยชน์ในอนาคตนู้นน่ะ
ครับ
มันไม่ใช่มีประโยชน์ในชาติเดียวนะท่านบอก มันมีประโยชน์ข้ามภพชาตินะ
ครับ
เนี่ยทนเอาหน่อยกัน ชาติเดียวทนเอาหน่อยชาติเดียวเนี่ย ทนทนเอาหน่อย
เอา
ผมที่ฟังอยู่เนี่ยทนทนก็แล้วกัน
อืม
ท่านอาจจะเป็นใหญ่ในอนาคตได้ จะตามใครก็จะได้ตามทัน ไม่ใช่ว่าตามเขาเหมือนกันนะไปวัดด้วยกันนั่นแหละ แต่เลยวัดไปเล่นไฮโลนอกวัดนะ
มาวัดเนี่ยแต่ไปหลังวัด
ใช่ ลวดไปหลังวัด
อืม ก็ฝรั่งเห็นเมืองไทยเขาก็งงนะหลวงตา
ทำไม
ว่างานศพทำไมมีการละเล่นรื่นเริงเต็มไปหมดอะไรเงี้ย
โอ้ มันสนุกในเมืองไทยเนี่ยเวลามีเรื่องเรื่องอะไรเนี่ยโอ้โหกินไม่อั้น
ครับ
ฝรั่งมันไม่ได้นะทุก
ไม่มีแบบนี้เลยนะฮะ
ไม่มีอ่ะ
อืม
มันจำกัดจำเขี่ยมากเลย ของเราเวลามีงานมีอะไรเนี่ยโอ้โห เลี้ยงไม่อั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเมืองไทยนี่ อุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารนะฮะ
ครับ
เขา โอ้โหได้อยู่แล้ว โลกมันจะอันยังไงเมืองไทยก็อย่างนั้นแหละ
ครับ
ยังมีกินอยู่ ยังปลูกผักปลูกหญ้ากินกันได้อยู่
ที่เขาว่าในน้ำมีปลา เมืองไทยนะอืม
ใช่ สมัยก่อนนะมี
สมัยเนี้ย
มีเหมือนกันสมัยนี้แต่ในน้ำอ่ะ เอาปลามากินไม่ได้เดี๋ยวมันมีพิษ
ปลายังอยู่ไม่ได้เลยฮะ
ใช่ ต้องปลาต้องไปเลี้ยง สมัยก่อนน้องตายเด็กๆไม่ได้ถือกระติกน้ำไปหรอกตุ
ครับ
น้ำกินในคลองกินที่ไหนก็ได้น้ำ
โอ้โหไม่มีน้ำขวดขายอย่างเงี้ยนะ
ไม่ไม่
ไม่มีฮะ
แต่ว่าแต่น้ำขวดเลยขวดยังไม่มีเลย
โอ้โห
ก็วิทย์กินน้ำแถวนั้นอ่ะไปไหนก็กินน้ำแถวนั้นอ่ะ
กินได้เลยฮะ
อ้าว โอ้โห บริสุทธิ์เต็มเต็มเลยตุ
อืม
ไม่มียาเลย
อย่าฆ่ามาลงฆ่าแมลง
ไม่มี
ฮะ
มีแต่ปิงนั่นแหละ
<laughs>
ระวังดีๆกินนะ
โอ้โห
ต้องฟักฟักดูก่อน
ครับ
ถ้ามันมีปิงอะมันจะเลื้อยมามันจะมา
อ๋อ
ถ้าไม่มีมันจะไม่มา
ครับอืม มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วเหมือนกันนะหลวงตา
เจริญและเสื่อม
ครับ
โลกนี้มันเจริญและเสื่อมเดี๋ยวมันก็เสื่อมแล้วเนี่ย พอโลกนี้จะอย่าลืมมันเนี่ยมันกำลังจะเสื่อมเห็นไหมเนี่ย มันอยู่ยากนะไม่ใช่อยู่ง่ายๆนะเนี่ย ไหนจะภัยธรรมชาติไหนจะโรคระบาดไหนจะมนุษย์จะฆ่ากันไหนจะ
ครับ
อุบัติเหตุอุบัติภัยทุกวันยังไม่เห็นเลย
ครับ
เออ ขนาดในวัดยังไม่ปลอดภัยนะ
เราอืม
เข้าไปวัดเดี๋ยวโดนด่า ไม่ปลอดภัยนะลูก
ครับ เราสามารถอยู่กับความวุ่นวายโดยที่เราไม่ให้ใจเราวุ่นวายได้นะ
ได้ถ้าเราฝึกนะ
อืม
เราจะฟังก็ได้ไม่ฟังก็ได้
ครับ
เมียบ่นเราไม่ฟังก็ได้เพราะเราอยู่กับหลวงปู่ไง
ครับ อ๋อหูทวนลม
ใช่เขาเรียกว่าหูทวนลมมันแหละแต่ไม่ได้ทวนหรอก
แล้วก็โดน
มัวแต่เล่นไพ่อยู่ไม่ได้ยิน
<laughs>
ถ้าเป็นฆราวาสกับถ้าเป็นนั่นนะถ้าสวดมนต์อยู่ก็ไม่ได้ยินอีกแหละ
ครับอืมคนละคลื่น
มันคล้ายๆกัน
ครับ